อย่าอย่ามันจะเลอะอย่า แม่มันจะเลอะมองข้างบน
คือหูขาดแล้วมั้งตอนเนี้ย
อย่าเพิ่ง
วันนี้มางานความหมายของเราค่ะ
คือจกหูเองไง มันเป็นอะไรมันชอบจกหู
ก็แม่ชอบหันน่ะ
อะ
มันเป็นจุดจับพี่บุ๋มมา
เดี๋ยวมาได้ไหม ผมดูก่อนมันคาใจอ่ะแป๊บนึง
จะดูอะไรอ่ะ
เสือของแท้ พี่ตัวมีคนถามว่าวันนี้ลำเรื่องอะไร
เขาเป็นเครื่อง
ทำเรื่องอะไรวะ
เจมถาม เขาบอกว่าหน้าเหมือน
เขาเป็นเครื่องมือไลฟ์สด
หน้าเหมือนพระเอกหมอลำ
จ้า
ครบจบ ใน ที่เดียว
ไปบ้านรู้ตรงนี้นะ เป็นเหมือนของพี่ปูอย่าทำบ้านสวย
วันนี้มางาน
คิวไลฟ์เองเฉย
วันนี้มางานความหมายอันล็อกกับมือกับบูพีไซ
คุณจุ๋ม คุณจุ๋มมาดูหนูน่ารักปะ
ครบจบในที่เดียวจะบอกว่าโลกเลยตั้งมันเองและสดครบจบในที่เดียว
ลงทุน
อันว้าวหายมาก วันนี้มางานความหมายอันล็อกค่ะมาสนุกกับบูพีไซเขาเป็นเครื่องมือไลฟ์สดครบจบในที่เดียว ทำให้ผมทำให้ผมว้าวหายมาก รู้สึกว้าวหายมาก
อืม
ว้าวหายมาก
พี่หลุยก็ทั้งวันทั้งวันที่ว่าหายอยู่บ้าน
ได้เหรอ
ลันลาลันลาปะ
วันนี้มางานความหมาย วันนี้มางานความหมายมาสื่อกับว่า มาสดครบจบในที่เดียวรู้สึกว้าวหายมากเขาเป็นเครื่องมือเขาเป็นเครื่องมือไลฟ์สดเข้ามาที่เรารู้สึกว้าวหายมาก
ทุกคนผมบาง หาอะไรมาใช้เนี่ยอ่ากินหัว บลาอาบดอกเด้อมาแห้งหักไปช้ำไปเจ็บปันใดหัวใจบ่เคยอ่อนแอมาหลอกให้หัก
มัน มาก เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้า
คักคักอีกรอบแน่
เหมาะกับ
หัวใจ
พ่อค้า
บ่แค่ถึงกลมมาทันบ่คุ้มครอง
หรือนัก stream เกม หรือนัก stream เกม โอ้ยแก้มหมกอะไรเหมือนฉันไม่ออกได้เลยอ่ะวันนี้มางานความหมายอันรับผ่านกับลืมไปเขาเป็นเครื่องมือไลฟ์สดครบจบที่รู้สึกว่าหมมากของพ่อค้าแม่ค้าหรือนัก
เอาพี่บุ๋มไปไหนอ่ะ
stream เกมทั้งหลาย ที่อยากให้การไลฟ์สดไม่น่าเบื่อต่อไป
พี่ตัวมาค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ให้การ ไลฟ์สด ไม่น่าเบื่อโอ้โหปากกาแต่ละแท่งไม่ติดเลย
มีสีแดงเนี่ย
นี่คือบ้านหมื่นล้านที่ไม่มีปากกาดีๆด้วยซ้ำ
นี่
อันนี้หัวใหญ่มากลายมือน่าเกลียด
อยากไม่ใช่ตำตำถูกล้างไม่น่าอร่อย
หน่อยอ่ะ
ขาวมาก
เขาจะแหล่งบุ่งให้ไปไรแช่มารุแอมารุอื้อปะ หรือเขาเล็บแก้หลับกี้
ฉันว่าเหล็กแก้หลักกี้
หลบแก้
เลยแกลำลำแม่หลักได้ลำแน่แหละเนาะ
วันนี้มางานคอมมาอันล็อกมาฉันกับ
แต่กลิ่นนี้หอมมากเนี่ยอันไหนวะ
ฉันกับพี่พี
แล้วจะบอกว่าผิวลื่นมากเหลือ
ฉันกับพี่พีมาฉันกับบูติกไลท์ฉันกับพี่พี
ทุกคนรอกดนะราคาดื้อดื้อนะ
ฉันกับพี่พีมาฉันกับบูติก
ไอคิวลิปออยดีมากได้รับของแล้ว
ใช่ไหมล่ะของเยแซน
หรอ
เออลิปออยเยแซนดีมากชีทำฉันอุดหนุนจริงไงแล้วฉันก็บอกทุกคนว่ามันดีมากไม่โกหกเป็นคนกดไปห้าบ้าน
ชี้ทำหรอ
หน่อยปะ
หมายความมาหลักปลุกตะแลเก้อะ
เออช่วยชีไงว่าชีจะไปแก้สะโพกสะโพกชีเน่า
อ๋อ ฮะ จริงเหรอ
ฉันก็เลยช่วยชีขายห้าอันเองปะ
แม่ได้เลแม่แม่ได้เลแท้ปะ
คนดูห้าร้อยขายได้ห้าอัน
แม่ได้เลแท้ปะ
นะ
สลกพี่กับ ไม่ได้เลถั่ว
ไม่ได้ไอ้นี่ไง
ไม่ของแม่
ไม่ได้
ไม่เท
ทำทำไมอ่ะ
อ่ะ
ไม่เคยอยากมีสะโพกเลย
มันใส่
คือเราเป็นคนตัวใหญ่อยู่แล้วเรามีสะโพกเราก็คือ
เหมือนมด
ทำไมขวายค้าง
เหมือนอะไรเหมือนหมด
มันจะเหมือนมดที่แบกตูดใหญ่ๆนั่นคือนะ
อันนี้มางานของหมาเราแบบ
ขาย
วันนี้งานของ ไอคิวแหละจ้ะ
บูติกไลท์เขาเป็นเครื่องมือไลฟ์สด
ของพี่ปูครับแต่ว่าพี่ปูไม่สบายครับพี่คิวก็เลยมาช่วยดูครับผม
ที่รู้สึกว้าวมากของพ่อค้าแม่ค้าหนักสตรีมเกมทั้งหลายให้การไลฟ์สดไม่น่าเบื่อ
ถั่ว
ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป
มันหลอกให้หาคักคักอีกรอบแน่
พี่พีก็ตื่นเต้นมาก พี่พีก็ตื่น เต้น
สวัสดีค่ะน้องเจด้า
ตื่นเต้นกับเครื่องมือนี้มาก เขาใช้งานยาก
หล่อมากเจด้าคิดถึงอ่ะ ไม่ใช่แฟนแบบ หยุดค่ะไม่ใช่แฟนแบบไพลินเนาะ
มีความ
เจด้าอยู่ไหนวันนี้วิ่งหรือเปล่า
มีความ
ว่างมาทำผมให้หน่อยไหมมีคิวบ้างไหมลูก ยังรับงานอยู่ไหม
วันนี้มางานคอมมาอันล็อกค่ะฉันอยู่งาน
เหมือนว่าจริงเหรอ
บูติไลท์เขาเป็นเครื่องมือไลฟ์สดที่เดียวรู้สึกว้าวมาก
ไปญี่ปุ่นสนุกครับทุกคน
มีที่ไหน
ของกับพ่อค้าแม่ค้าหรือนักสตรีมเกม
สนุกมาก
ไม่มี
ทั้งหลายที่อยากให้การ
ใช่หรอ
ลูกซื้อมา
ไลฟ์สดไม่น่าเบื่อต่อไปที่พี่ตื่นเต้นเครื่องมือนี้มากใช้งานง่ายมีฟังก์ชัน
บวิ่งค่ะอยู่ไหนอะเจด้าตีบอลไหม
ไม่ว่าจะใส่สติ๊กเกอร์ก่อน
เจด้าไปเล่นวอลเลย์ไหม
ไม่ว่าแต่
ต้องแบกไข่ไปบ้าน
มันเข้าไปไม่ได้ใช่ปะ
ทำไม
ใส่สติ๊กเกอร์บนหน้าจอ
เราอ่ะ คืออะไร
ไลฟ์อะ
ใส่
เข้าไหน
บ้านใหญ่อะ
ใส่สติ๊กเกอร์
ได้สิ ก็เราจะไปไลฟ์อยู่ไหน
ใส่สติ๊กเกอร์ กราฟิก กราฟิก
อยู่เฮือนนี่จะไปออกกำลังกายแบบเก๋ๆไหมอ๋อ พักบ้างเจด้าลูก
ใส่สติ๊กเกอร์กราฟิก
พักบ้างเนาะนั่นแหละ
กราฟิก
ทำแต่งานเห็นวิ่งเช้าวิ่งเย็น อุ๊ยเจด้ากระจกมาแล้วนี่ส่งมาให้หน่อยหนึ่งอันส่งเลขบัญชีมาด้วยเดี๋ยวพี่ส่งที่อยู่ให้
โปรโมชั่นต่าง ที่
เอาหนึ่งอันนะเจด้านะส่งส่งส่งเลขบัญชีมานะ
ไอจีอ้วนเหรอ
พี่ปูตอบฉันละอยู่ในหมู่บ้าน
ใช่ครับ
วันนี้มาในความหมายคือล็อกชิ้นกับพี่จึงมีภาษี
ปวดสี่
ถ้าเป็นเครื่องมือเสริมเขาเปิดรู้สึกว้าวหายนะหมายว่าค้าไม่ใครหรือนักสะสมทั้งหลายอยากให้การไลฟ์ไม่น่าเบื่อต่อไปที่หรือให้
ไปดัดผมดีไหม โอเคลูก
ใช้งานง่ายมีฟังก์ชันครบใส่สติ๊กเกอร์กราฟิกโปรโมชั่นต่างๆที่เราอยากได้ แบบง่ายได้แบบง่ายได้
แม่มา
ปวดฉี่แป๊บนึง
ฟัง แบบแบบง่ายได้ อุ้ย พี่บุ๋มลายมือหนูอ่านแย่มากเลย เฮ้ย
ผมตรงสวยป่ะ เฮ้ยขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ
ลูกขี้ปะเนี่ยเอาดี
ที่สำคัญ กล้องที่เขาแถมมาให้กล้องที่มาที่ติดมากับเครื่อง กับเครื่อง ก็โฟกัส เร็ว ก็โฟกัสเร็วไม่ว่าจะหยิบขายอะไรก็สะดวกคล่องอะไรอ่ะคุณดูป่ะไม่ว่าจะหยิบขาย จะหยิบขายอะไร ก็สะดวกคล่อง ก็โฟ
คล่องแคล่ว
คล่อง
คล่องขา
ที่สำคัญกล้องที่ติดมากับเครื่องก็โฟกัสเร็วไม่ว่าจะหยิบขายอะไรก็
ๆขี้ ลูกขี้ปะเนี่ย
ดีเนาะ
สะดวกคล่อง ของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่โฟกัส
พี่บุ๋มครับเอ้ยพี่จุ๋มครับมีสายชาร์จแบตอีกบ่ครับ iPad พอยังอ่ะ
ดูสิว่าได้เยอะยัง
เล็ก
ต่อเธอได้เยอะ
ชิ้นใหญ่
แปดสิบกว่าแล้วขอชาร์จได้ไหม
แม่นยำ
มาหลอกให้หา กระโดนเท
วันนี้มาทายความหมายของเราใช้กับที่
หัวใจ เสเว
เป็นเครื่องหมายกับกระสุนที่รู้สึกว่า
พรุ่งนี้แต่งครับ
เป็นเป็นที่อยากให้การไลฟ์สด ง่ายได้ที่สำคัญกล้องที่ติดมากับเครื่องโฟกัสเร็วไม่ว่าจะหยิบขายอะไรสะดวกคล่องของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็โฟกัสแม่นยำจบ พี่นัทตรงนี้เอาอันนี้ออกดีกว่า ปึ๊บ
กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทง
ลบ ปึ๊บอันนี้จะทวน
สวัสดีนะครับทุกคนเมื่อกี้แต่งหน้าอยู่ไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่เลยครับไม่ได้อ่าน
จะขึ้นข้อ จะขึ้นข้อความ
ไม่ฉี่แล้ว
ของใครเลย
จะขึ้นข้อความ จะขึ้นข้อความให้
นะ
อันนี้มันมันขึ้นหน้าได้ปะ
เรียกว่าอะไรวะ ข้อความที่เลื่อนๆอ่ะเรียกว่าอะไร
ได้ได้ ได้หมด
มันจะมีความผู้นิเทศศาสตร์ เกิด
สำหรับผิวลายแก้
ข้อความ เลื่อนเลื่อน
อุ้ยกลิ่นนี้ก็เคยใช้นี่ก็หลอมแห้งนะเนี่ย
ข้อความเลื่อนเรียกว่า การสร้างข้อความวิ่งเขาเรียกว่าอะไรวะ
ข้างบ้านก็บอกมาเสือไม่ได้ค้างครับเสือกลับครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ครับ
ตัวอักษรวิ่งอ๋ออันนี้ก็ตัวอักษร จะขึ้นตัวอักษรวิ่งก็ ก็สามารถทำได้
ไม่ได้นอนครับเสือกลับ
จะขึ้น
รอกันแดดสเปรย์เลยใช้ดีครับพี่เดีย
ตัวอักษรวิ่ง
test แล้ว แต่นีเวียเป็นเป็น product ที่เสือใช้อยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะ
ตัวอักษรวิ่งหรือข้อความวิ่ง
จะขึ้นข้อความตัวอักษรวิ่งก็ได้
ครีมทาผิวกับ โคโลน
ก็ทำได้ง่าย สามารถก็ทำได้
มาอาอึม อุ้ย ตัวขอแคปแป้งหน่อยเขาบอก
แคป
แป้งอะไร เสือเหรอครับจะถามเสือเหรอแป้งตัวไหน แป้งมองบนแป้งมองบนตรงตามลงเลย
อ่า อ๋อ
จะขึ้นเข้า แต่งสติ๊กเกอร์กราฟิกโลชั่นต่างๆที่เราได้แค่ไหนที่สำคัญ กล้องที่ติดมากับเครื่องโฟกัสเลยว่าสิ่งขายอะไรก็สะดวกคล่องของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็โฟกัสแม่นยำขึ้นตัวสองนี่ก็ทำได้ง่าย
ดึงไหม เอาปะ
ได้
อันนี้ไม่รอช้าฉันก็ลองขึ้นไลฟ์สด
พรุ่งนี้ต้องต้องสระผมปะ
วันนี้ไม่ต้องสัก
ไม่รอช้า
จริงหรือเปล่า
ฉัน
ใช่
ก็ลอง กดขึ้นไลฟ์
พรุ่งนี้ใส่ชุดอะไร
แล้ววันนี้ไลฟ์กล้องใหญ่
กดขึ้นไลฟ์
วิจิตรปะ
น่าจะกล้องใหญ่แหละเพราะว่า
ฟิลเตอร์
แต่ชาร์จอันนี้เผื่อไปแล้ว
อุ้ยแต่ใส่เอช
ก็มีโทรศัพท์
ดี เอ็มไอ อ่ะ
ไม่รอช้าขึ้นกล้อง
พี่พีไปหาซื้ออยู่
ฉันก็ลองกดขึ้นไลฟ์
อ๋อ
พรุ่งนี้ใส่ชุดวิจิตรปะ
กดขึ้นไลฟ์บน TikTok กดขึ้น ไลฟ์บน TikTok
คุณหญิงแม่เลยแหละ มาดามท่านหนึ่งเลยแหละพวกเนี้ย
บน TikTok
น้องเฟิ
ต่อให้เราใช้กล้องของเขาก็ยังสามารถใช้ฟิ
ร์ส
เวลาเรียกคนอื่นนะเรียกเฉพาะ
ลเตอร์บน TikTok ได้
เวลาเรียกแก้มบุ๋มอะ
ต่อให้เราใช้
พี่บุ๋ม
กล้อง ของ Dislight
มองบน
หนูบอกว่าแม่มองบนค่ะ
ก็ยังสามารถ
ของคนอื่นน้องเฟิร์ส
ถามอะไรมันคือ
หรอใช้ฟิลเตอร์ บน TikTok ได้
เวอร์มาก
สีปัดแก้มวันนี้ผู้ดิบผู้ดีมากเลยนะ
และอ่านคอมเมนต์ และอ่านคอมเมนต์
อยู่ฝั่งนี้นะคะคุณพี่
อ่านคอมเมนต์ ได้สะดวก อีกด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แต่พอหันปุ๊บเดี๋ยวแปรงทิ่มตาปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวโทษหนูอีก
ยาวแล้วเนี่ย วันนี้มาสว่างล็อกค่ะเป็นแบบที่ก็เป็นแบบบูติกเลยก็เป็นเครื่องมือนั้นสุดครบแบบที่เยอะรู้สึกว้าวกันมากของชอบทำให้ได้หรือ
แควน
ที่หลากหลายและใช้จนไม่น่าเบื่อต่อไปที่ตื่นเต้น
ผู้ขาร้อนมากเหมือนเพิ่งออกจากกระทะ
มาก
ไม่ฉันน่ะเหมือนตัวลุมๆวันเนี้ย
แต่สติ๊กเกอร์กราฟิกโลชั่นต่างๆที่เราอยากได้แบบง่าย
แม่เดินเยอะครับวันนี้
ที่สำคัญกล้องที่ติดมากับเครื่องก็โฟกัสเร็วไม่ว่าจะ
ลองจับฉันดิ
ปกติ
หยิบของอะไรก็สะดวกคล่องของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็โฟกัสแม่นยำ
ตัวจับฉันได้ไหมอะ
มองบนหน่อย
จะขึ้นตัวอักษร
อืม
วิ่งก็ง่ายได้ไม่รอช้าค่ะก็ลองกด
พวกพี่มองบน
เป็นสเปรย์ฉีดผิวหนังไม่เวลาแผลมันเป็นผิวหนัง
ขึ้นไลฟ์บน TikTok ต่อให้เราใช้กล้องของ Dislight ก็สามารถ อ่านอะไรตัวเองไม่ออกเลยซ้ำ ก็ยังสะดวกก็ยังสามารถใช้ฟิลเตอร์บน
มองบน
TikTok ได้และอ่านคอมเมนต์ได้สะดวกอีกด้วย
ขอเป็นใช้ของใหม่ ใช้กันมาตั้งนานละ
ก็สีมันสวย แล้วแล้วมันมีสีใหม่ออกมาของ
พี่เดียดูดิดูเสือทำหนูดิพี่เดีย
ของ Rare Beauty แต่จะบอกว่าประสบการณ์ที่ <laughs> เรามีกับเขามัน
สำคัญ ที่สำคัญเขาสามารถ
มันแตก
ไลฟ์
ก็เลย
ก็เลยพลาด
สองไลฟ์
bye bye ดีกว่า
สองช่องทางไลฟ์สองทาง
เพอสนอคันเหลือหรอ
ได้สองช่องทาง
เราซื้อ personal color มาทำเองไหม
แม่คิดว่าแม่เหมาะกับโทนแหละ
ฉันเหรอชมพูฉันไม่เหมาะกับหมองหมอง
ไม่เหมาะกับอะไรนะ
หมองหมองสีหมองหมองสีแบบ
หมองหมอง
winter ฉันไม่เหมาะ
สีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
winter อะ
ฮัลโหลค่ะพี่ปู
Winter กับวินหัวเหมือนกันวะ
ค่ะโอเคค่ะได้ค่ะพี่พี่ปูอยู่หน้าบ้านใช่ไหมคะโอเคค่ะ
มองตรง
มัน
ไม่รู้มองตรง
เขาพ่ออีพีไปแล้วไง
ดูแล้วอยู่
เขาเป็นไรอะจุ๋ม
ฮะ
บอกเจ้าของให้พอหัวใจมันสิพังบ่มีใคร
อยู่หน้าทำอะไรคิดอยู่ หา ทำงานกุญแจ
พี่จุ๋มพี่จุ๋มไป
ทำไงอะ
อะไร